สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม Channel Rifle นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย กวาง โอ้โห ผม เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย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 อย่านะเว้ย <laughs> ใจเย็นนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับมอดปีศาจนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเหี้ย มึงออกไปดิ สัตว์ โอ้โห เหี้ย โอ้โห ขออภัยที่ผมพูดคำหยาบด้วยนะครับ อืม โอ้ย <laughs> ตายแล้ว เพิ่งเกิดมาก็ตายเลย โอเค ผมได้เตรียมของแล้วนะ นี่อุปกรณ์ผมนะ กดแป๊บ อันนี้อะไรอะ เราไปหาตัดไม้ดีกว่าครับ อืม ผมลงมอดมาเยอะอยู่นะ อันเนี้ย โอเค ตัดอีกนะท่านผู้ชม ระวังด้วยนะครับ ได้มีเสียงแปลกประหลาดขึ้นมา ตัดไม้ดีกว่าไม่ต้องสนใจมันหรอกนะครับ อืม โอเคนะท่านผู้ชม ตัดไม้เลย เออ นี่ ผมลงมอดตัดต้นไม้ทีเดียวได้ด้วย เออ ด้วยนะครับ มอดก็เยอะอยู่พอสมควรนะ เฮ้ย เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมวิ่งดีกว่านะ เพราะวิ่งเถอะ ไม่น่ารอดแล้วนะ ท่านผู้ชมเออ เดี๋ยวเราจะทำบ้านบนต้นไม้ดีกว่านะครับ ว่าถ้าเราทำอยู่ด้านล่าง ไม่ปลอดภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต้นไหนดี เดี๋ยวหาที่ก่อนนะครับ หาที่ที่เราจะทำก่อน มีเสียงแปลกประหลาดอีกแล้วนะทุกคน อะไรเนี่ย โอ้โห อันตรายนะครับมอดนี้ น่ากลัว โอเคนะท่านผู้ชม เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอที่พักของเราเอง หาต้นไม้อยู่นะตอนนี้ อืม เดินไปเรื่อยๆนะ บางทีผมอาจจะโชคดีเจอ เอ่อ หมู่บ้านก็ได้ เฮ้ย แต่ก็แปลกนะหมู่บ้านอะไรมาสร้างอยู่จังเกิล เสียงอีกแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยนะ มันมาได้ไงเนี่ย มันมาตามผมทุกทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ เรียบร้อย ท่านผู้ชมวิ่งไม่ได้แล้ว หันหลังหนีมันไม่ได้แล้ว โอ้ย ตายอย่างเดียวแล้วทีนี้ โอเคครับ ตาย มันเถื่อนจังวะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราเล่นแบบจริงจังดีกว่านะ ต่อบล็อกขึ้นไปเลยท่านผู้ชม เพื่อความปลอดภัยของเรา ไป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 ขึ้นไป โอเคเนาะ เราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ โดดลงไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวหาทางไปก่อน เดี๋ยวเราจะโดดตามต้นไม้ไปนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทุบบล็อกไป เอ้ย ทุบใบไม้ไปเลย โอเค ขอออกไปหมดเลย เราจะเดินเข้าไปทางนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เสียงมันแปลกๆนะ เสียงแม่งอย่างดังเลยอะ โอ้โห ท่านผู้ชมได้ยินไหม เดี๋ยวเราจะขุดไปเลยนะ เราจะต้องรีบนะ มันจะค่ำแล้ว ไอตัวนี้นี่อันตรายนะท่านผู้ชม โอ้โห เสียงอะ มันตามเราไปทุกที่เลยหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เจอแกะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตีเอาแกะดีกว่า เอาขนไปทำเตียง โอเค โอเคนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราทำการโดดไปเลยนะ โอเค เราจะไปตามต้นไม้เนี่ยนะนะ ว่าถ้าเราเดินในพื้นอยู่ด้านล่างต้นไม้อะ เราเดินลัดตามป่าไปอะ โอ้โห ไม่น่ารอดแน่นอนทุกคน มันวิ่งไวมากไอตัวนั้นอะ ปีนต้นไม้ได้ด้วยนะ แต่รอบนี้มันไม่ปีนขึ้นมานะ มันน่าจะปีนขึ้นมาหาเราไม่ได้นะท่านผู้ชม เราต้องระมัดระวังกับมันด้วยนะ อันตรายนะตัวนี้ โอเค นี่ไงต้นนี้แหละท่านผู้ชม แบบนะครับ ผมว่าต้นนี้เหมาะที่สุดแล้วนะผมว่านะ จะไปดีไหมวะเนี่ย เฮ้ยเสียงมันมาอีกแล้วนะ เสียงอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย คนได้ยินไหม ขึ้นมาอีกแล้วนะท่านผู้ชม เราจะทำการต่อบล็อกก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของเรา เดี๋ยวมันจะฆ่าเรา โอเค มันน่าจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ มันอยู่ด้านล่างต้นไม้นู่นนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ อืม เดี๋ยว รอแป๊บ เดี๋ยวผมจะทำการต่อบล็อกไปนะ โอเค เดี๋ยวเราต่อบล็อกดีกว่านะท่านผู้ชม เฮ้ย หรือว่าเราจะเดินไปต่อ เออ เดินไปต่อดีกว่านะ เราค่อยต่อบล็อกเอา โอเค ต่อบล็อกเลยดีไหมเนี่ย ดูก่อน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตกตกตก อันตรายจังวะ เสียงมันก็ตามมาไม่หยุดเลยนะ หนวกหู น่ารำคาญชิบหาย โอเคนะ ต่อบล็อกเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการต่อบล็อกไปตรงต้นไม้ใหญ่ดีกว่านะ ลืมบอกนะครับ ไอตัวนี้มันปีนต้นไม้แล้วก็วิ่งไว แล้วก็ มันอะไรอ่ะ มันจะ มันจะตามเราไปทุกที่นะ ถ้าเรายังไม่ตาย น่ะ มันตามผมขึ้นมานะ มันปีนกอไผ่ขึ้นมาแล้วน่ะ เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน กวางปีนกอไผ่ กวางปีนต้นไม้ได้ก็ว่าเออแล้วนะ อันนี้ กอไผ่ เอ้ยต้นไผ่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการต่อ ต่อบล็อกไปแล้วนะ จะถึงแล้วนะ อีกนิดนึง โอเค โอเค เสียงร้องมันดังมากเลยท่านผู้ชม ห้ามใส่หูฟังนะครับ คลิปนี้ ขอเตือนแล้วนะ ไม่งั้นหูคุณจะหนวก แก้วหูแตกแน่นอน ผมก็หมั่นไส้มันเหมือนกันนะ ไม่รู้มันจะแหกปากทำไมนะ เคเคต่อไปเลย เราจะทำการสร้างบ้านก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็นนั่งห้างก่อน นี่ก็จะเป็นบ้าน มันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เราต้องรีบทำแล้วกัน ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม ฆ่ามันเลยดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่าเราสู้มันไม่ได้หรอก โอ้ยไปดีไป ไปดีพี่น้อง น่ากลัว ผมไม่ไหวจริงๆนะ อี พี แรกเนี่ย อี พี แรกมันก็ตามมาฆ่าเลย ไม่ไหวจริงๆนะ มันจะตามทำไมวะเนี่ย เกาะ เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นป่ามรณะ ผมว่า อี พี ต่อไปเนี่ย โอ้โห ผมว่าผมต้องเอาให้ได้แหละ ผมต้องออกไปจากป่าบ้าๆบอๆนี่ให้ได้ ท่านผู้ชมนะ เออ ไป ถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ท่านผู้ชม ใส่บล็อกไปเลย ตอนแรกผมว่าจะชวนเพื่อนมาเล่นนะ แต่ว่ามันไม่ว่างไง เลยต่อไป เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ครับผมไป อืม เป็นรูปเป็นร่างแล้ว โห หัวมันทะลุขึ้นมาได้ไงวะ เออ อันตรายมากแค่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำหลังคาก่อนนะ โอเค ได้แล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ทำการ